เปิดโพสต์แรก พีเค หลังเซ็นใบหย่าอดีตภรรยาโยเกิร์ตคนแห่สงสาร ถือเป็นโพสต์แรกของหนุ่ม พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชรหลังประกาศจบความสัมพันธ์ สิบสอง ปีอดีตภรรยา นักแสดงสาวโยเกิร์ต ณัฐชา โดยเจ้าตัวแชร์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ซึ่งมีเนื้อหาใจความเป็นภาษาอังกฤษ มีความหมายว่า บางครั้งฉันมองย้อนกลับไปในชีวิตของฉันและฉันรู้สึกประทับใจอย่างมากที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้โยเกิร์ตก็ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรม ค้นหาการเยียวยาในความแข็งแกร่งของคุณ ล้อมรอบตัวคุณด้วยเพื่อนแท้ แต่ละรอยแผลเป็นทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉันขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับทุกการซัพพอร์ต มันมีความหมายมากสำหรับฉัน